สองสามอ้าว จะวิ่งว่าวแล้ว
จับจับเอาตามรถชนะเอาไป
เดินข้างหน้าดูข้างหน้าอย่างเดียว เออเออเออไปปล่อยเชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือกด้วย ปล่อยเชือกด้วย
วิ่งมาวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมา
เด้งดึ๋ง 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 ผู้แล้วไปเลยแต่ให้บ่เศร้าเจ็บใจเราคงมาเป็นคู่น้องยังดูอยู่ทางเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเตือนสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย
ค่ะเต็นท์ที่เราจะนอนวันนี้ไหนล่ะ มาลีนอนเต็นท์ไหนนี่ มาลี มีหนึ่งเต็นท์นะคะ ที่เราจะพักคืนนี้นะคะหนึ่งเต็นท์นี่คันนารีสอร์ทใช่ไหมคะคันนารีสอร์ทสองเต็นท์ที่สองอันนี้เต็นท์ที่สาม นี่สามเต็นท์ละ เต็นท์ที่สี่นี่ นี่เต็นท์ที่สี่ ทำอะไรกันจ๊ะ โอ้ย
นู่นนั่นพวกนู้นเอาไปย่างไป
หมัก ติอันนี้เสร็จยัง
อันนี้ก็จะพันเห็ดดอกเข็มเห็ดเข็มล้างล้างเห็ดเข็มแล้ว
โอ้ กุ้งอีกุ้งปลาอีกุ้ง นะ โอ้ หมูย่าง อันนี้คือต้มปลาจ้า กับข้าวเย็นของเราวันนี้
มะละกอสุกหอมหวานค่ะ สดๆจากสวนเลยนะคะ อาหารของเราเสร็จแล้วค่ะ นี่ คอหมูย่างนะคะ กุ้งเผา กุ้ง ย่างกุ้งนะคะ อุ๊ยเยอะเลยค่ะ มีกับข้าวเยอะแยะเลย ลาบปลา ต้มปลา อร่อยมาก มากินข้าวด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศคันนาปาร์ตี้ของเราวันนี้นะคะ อร่อยมากเลย เมี่ยงกุ้งเผาค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ อร่อยมากค่ะ มากินข้าวปลาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ค่ะ ปาร์ตี้ของเราคืนนี้นะคะ อยู่ที่คันนา ปาร์ตี้นะคะ บรรยากาศสุดชิลวิวหลักล้านจริงๆเลยค่ะ อาหารก็อร่อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาหารบ้านนา จะเป็นอาหารบ้านๆของเรานะคะ สุดยอดเลย เราก็ก้มหน้าก้มตากินนะคะ กินเสร็จแล้วเราจะได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อนะคะ วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะ ตอนนี้ขอพักเวลารับประทานอาหารเย็นนะคะ บรรยากาศตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะ ห้าโมงกว่าๆเราก็กินข้าวไปด้วย แล้วก็พูดคุยพบปะสังสรรค์ไปด้วยนะคะ นานๆจะมาเจอกันนะคะ หนึ่งปีอาจจะเจอกันหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ หาบรรยากาศแบบนี้ยากนะคะ ปีนี้มาไม่ครบนะคะ มากันแค่ไม่กี่คนเองนะคะ ถ้ามาครบนี้จะสนุกสนานมากเลยค่ะ สงสัยจะหิวค่ะ คนข้างๆ กินไม่ยอมพูดเลยนะคะ กินอย่างเดียวค่ะพี่น้องขาไม่พูดไม่จาใดๆทั้งสิ้นเลย ขอกินก่อนนะคะ อาหารเยอะแยะมากมาย น้ำผงน้ำหวานก็เยอะนะคะ น้ำมะพร้าวสดๆจากสวน กระเจี๊ยบสดจากสวน มะขามป้อมจากสวนนะคะ ที่มีมาบริการให้เราวันนี้นะคะ เครื่องดื่มแทบจะไม่ได้ซื้อเลยนะคะ พี่น้องขา ก็จะมีไวน์มะขามป้อม ไวน์กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ไวน์ฝรั่ง ไวน์ฝรั่งอร่อยมาก ไม่ต้องซื้อเครื่องดื่มเลย แล้วก็เป็นปลอดสารทั้งนั้นเลยค่ะ สดๆจากสวน สดๆจากต้นเลยค่ะ น้ำผลไม้นะคะ ผลไม้ก็ไม่ต้องซื้อค่ะพี่น้องค่ะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนแล้วก็มะละกอ มะละกอสดๆจากสวนเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ เมี่ยงกุ้งเผานะคะ น้ำสีชมพูนี่จะเป็นไวน์กระเจี๊ยบนะคะ อร่อยมาก อย่ากินเยอะเด้อ ไวน์กระเจี๊ยบ ไวน์ฝรั่ง ไวน์มะขามป้อม แล้วก็ไวน์กล้วยหอม อร่อยมากค่ะ อย่ากินเยอะเด้อ เดี๋ยวจะเมาเด้อ เครื่องดื่มไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างกินนะคะ เพราะว่าหิวค่ะ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวเย็นแล้วก็เลยไม่มีใครพูดจากันเลยนะคะ กินใครกินมันเลยค่ะ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวนะคะ กินเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ นี่อร่อยมากค่ะ มากินด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะ อร่อยมาก อาหารเย็นของเรามื้อนี้นะคะ แซ่บมากๆเลย บรรยากาศสุดชิล วิวหลักล้านจริงๆเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ
นะ
อ่ะอ่ะ
เปิดงาน
ไปลูก นี่นะ
เปิดงา
เอ๊
น
สารเปิดสาร
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอ้าพอว่าก็ไม่เปิดงานพอใจ
พอมอพอหมู่มาพอบแล้ว
เปิดแล้วไงเมื่อเช้าเนี่ย
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว อันนี้
อันนี้นะถึงขั้นตอนการจับฉลากนะคะ เราจะมาสนุกกันค่ะ
เฮ้
เย้หนึ่งสองน้องมีนาเป็นคนแรกนะ
อ่าไม่น่าจับ
เด็กที่สุดสวยที่สุด น่ารักที่สุด โอเค
คอยไปจับฉลาก
เฮ้
จ้า
คอยไปเอารางวัล พี่เบย์คอยไปเอารางวัล เบย์
เอามาให้น้าหน่อยเปิดให้น้าหน่อยเปิด
คอยไปเอารางวัลให้น้องมีนา
แตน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 ตุ่มตุ่มตุ่ม
ไปอ่านไหมพี่เบย์กับนั้นหน่อย
ไม่เอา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 พี่
ตุ่ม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 นานา
อ่า
เออตายแล้ว
นานา
เปลี่ยนใหม่ไหม
ใหม่ได้ไหม
จับใหม่ได้จับใหม่เพราะว่าได้ของกัน
จะไม่จะไม่โอเคจะไม่จะไม่จะไม่
ไม่เอาครอบครัวของตัวเองนะ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน
เออ
คะ
เอาวางไว้วางไว้วางไว้
กติกาบอกบอกกติกาด้วย บอกกติกาด้วย
กติกาไม่เอาครอบครัวของตัวเอง
อ่าครอบครัวตัวเองไม่ได้นะคะ
เฮ้ยอยากได้จัง
ทัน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 อะตึงตะอะตึงตะหน้าหน้าหน้าหน่อย อ่ะโอเค
ขอให้ขอให้ปังขอให้ปังนะ
อันนี้นะอันนี้ของน้าหน่อยนะ
ไม่ต้องปกมาพี่ไม่ได้นะ
ไปมอบแบบพี่เวไปจับ
น้องก็นี่ไงน้าหน่อยก็ต้อง
อ๋อ อ๋อ
ของนั้นหน่อยของนั้นหน่อย
มอบนะอันนี้ของ
อ๋อ
ของนั้นหน่อย
น้าหน่อยค่ะ เย้
เอามอบมอบจะมอบมอบแล้วรางวัลใส่ลูก
เอ
เออได้รางวัลของนั้นหน่อย
อเออเออ โอเค
อ่าอันนี้คือทองคำมูลค่าแท่ง
ไม่ได้ไลฟ์สดนะไม่ได้ไลฟ์
น่าน่าน่า
มูลค่าพันสองร้อยล้าน
ถ่ายวิดีโอ
น่า
บาท
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่าย
อันนี้ไว้ก่อน
ถ่ายตรงก่อน
ก็ปิด ถ่าย
นาย
ถ่ายตรงก่อน
วิดีโอเฉย
นะถ่ายตอนไหนคนคนคนนะ
เมื่อกี้นี่มันเป็นวิดีโอ หนึ่งสองสาม
โอเค
อ่า
ต่อไปน้าหน่อยต้องเป็นคนจับนะอ่ะ
เอาให้น้องนั่นไหนไปจับไปเนี่ย
บาง
เอาไปเอาไปเต้น
ตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงตะแลงแตงแตงเปิด
ได้เลยเปิดดูดิเปิดดูดิ เผื่อเผื่อเผื่อนั่นไหนไม่ตรงปกไง
แทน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 ตะตึงตะ
เปิดเลยเผื่อนั่นไหนไม่ตรงปก
ตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตุ้มใครวะ
ได้ของเอิร์ธ
มันหัวเราะว่ะ
ถ้าได้ของนั่นหน่อย
ว่าแล้วในของเขาอยู่ไหนวะ
ไม่เปลี่ยนเหรอครอบครัวเดียวกัน
ถ้าถ้าของนั่นหน่อยนี่
ไม่ได้ครอบครัวเดียวกันนะ
ฉันอยากได้ข้าว
รางวัลที่หนึ่งแล้วเออ ถ้าของนั่นหน่อยเนี่ยได้ที่หนึ่งแล้วนะแต่นั่นหน่อยไม่ตรงปกไม่ได้นะ
แต่แค่คันลูกขาจับได้ ทำไมครั้งที่แล้วมันก็จับได้ของแล้วนะ
ถ่ายรูปไหม
จริงเหรอใช่ใช่ไหม
เออ
มีคนถ่ายรูปไหมเนี่ย
ใช่
เดี๋ยว
ถ่ายให้เป็นคนถ่ายภาพนิ่งอันนี้ถ่ายวิดีโอเด้อ
ถ่ายสิถ่าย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 ไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เร็ว
เออคนนั้นคนถ่ายภาพ
หนึ่งสองสาม แตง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 
ตักตึงตัก
ตะตึงตะตะตึงตะตะตึงตะ
สี่ห้าพันไม่ได้หน่อยนะ
ทุกคนเปิดอันนี้ด้วยเด้อ
สี่ห้าพันมาใส่พ่อบอกสี่ห้าพันมาใส่หน่อย
ทุกคนเปิดอันนี้ด้วย
เดี๋ยวนะ ตะตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงตะ
เปิดอันนี้ด้วย
อ่ะพี่เอิร์ธจับพี่เอิร์ธจับ แทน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 ตุ้มตุ้มตุ้ม